อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวใส่ขวดเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาสอนขั้นตอนการยืนยันตัวตนคนละครึ่งเฟส 3 กันนะคะสำหรับคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 และได้รับ SMS ยืนยันมาแล้วนะคะว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะคะ จะต้องทำการยืนยันตัวตนทุกคนนะคะถ้าเราไม่ได้ยืนยันตัวตน เราก็จะไม่สามารถใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งได้ค่ะสำหรับขั้นตอนการลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 3 นะคะ อันดับแรกก็ให้ดาวน์โหลด แล้วก็ทำการติดตั้งแอปเป๋าตังกันก่อนเลยสำหรับคนใหม่นะคะ หรือจะเป็นคนเก่าก็ตามนะคะ ที่ทำการลบแอปเป๋าตังไปแล้วนะคะ อันนี้ก็จะต้องโหลดแอปเป๋าตังกลับเข้ามาติดตั้งก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วก็เริ่มขั้นตอนการยืนยันตัวตนได้เลยค่ะ โดยวิธีการยืนยันตัวตนนะคะ จะมี 2 วิธีด้วยกันเมื่อเรากดเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่าเขาจะให้เรายืนยันตัวตนได้ โดยวิธีที่ 1 ก็คือเป็นยืนยันผ่านแอปกรุงไทย Next นะคะ หรือวิธีที่ 2 ก็คือสแกนใบหน้าค่ะสำหรับคนที่มีแอปกรุงไทย Next อยู่แล้วนะคะ เราแนะนำให้เลือกวิธีนี้จะดีกว่านะคะ เพราะว่าจะสะดวกมากๆเลยนะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปที่แอปกรุงไทย Next นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกดเข้าไปก็จะเป็นหน้าที่ให้เราใส่รหัส 6 หลักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรหัสของเราเองนะคะ ที่เราตั้งเป็นส่วนตัวของเราสำหรับทำธุรกรรมผ่านแอปกรุงไทย Next นะคะ พอเรากดรหัสเสร็จเรียบร้อยก็ให้เรารอ OTP นะคะ ก็จะมี OTP ส่งมาให้ที่เบอร์โทรศัพท์ของเราที่เราให้ไว้กับธนาคารตั้งแต่แรกนะคะ เสร็จแล้วก็กรอก OTP ลงได้เลยค่ะ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าเป็นข้อมูลบัตรประชาชนของเรานะคะ เพียงแค่นี้นะคะ ก็ถือว่าเรายืนยันตัวตนสำเร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ โดยเขาจะขึ้นมาให้ว่าโครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่ 1 กรกฎาคม 64 ถ้าเกิดเราได้ข้อความนี้นะคะ ก็คือเรายืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูวิธีที่ 2 เลยนะคะ วิธีที่2เนี่ยจะเป็นการยืนยันตัวตนโดยวิธีการสแกนใบหน้านะคะ อันนี้ก็ให้เรากดเข้าไปได้เลยค่ะ พอกดเข้าไปนะคะ หน้าถัดไปจะเขียนว่าเตรียมสแกนใบหน้า คืออันนี้เขาจะมีคำแนะนำให้เรานะคะ ว่าให้เราอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ ให้เราวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนดนะคะ มีคิ้วมีตาอ่านตามขั้นตอนได้เลยนะคะ เสร็จแล้วให้เราจัดใบหน้าจนกระทั่งขึ้นแถบสีเขียวนะคะ ถ้ายังไม่ได้เป็นแถบสีเขียวแสดงว่ามันยังโฟกัสหน้าเราไม่ได้นะคะ พอเห็นเป็นแถบสีเขียวเขาจะเขียนบอกว่าให้เรากระพริบตา1ครั้ง นะคะ เรากระพริบตา1ครั้งเสร็จแล้วค้างไว้ค่ะ ถ้าสแกนใบหน้าผ่านนะคะ ก็จะขึ้นข้อมูลบัตรประชาชนเหมือนกันกับเข้าแอปกรุงไทยเน็กเลยนะคะ แค่นี้ก็จะถือว่าเสร็จเรียบร้อยยืนยันตัวตนผ่านนะคะ แต่ว่า ถ้าของใครพอสแกนใบหน้าเสร็จแล้วนะคะ ขึ้นว่ากรุณานำบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM หรือสาขาของธนาคารกรุงไทยเพื่อดำเนินการต่อนะคะสำหรับของใครที่ขึ้นแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นคนที่ยังไม่เคยใช้แอปเป๋าตังมาก่อนนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่เคยใช้แล้วแต่ว่าลบแอปไปแล้ว แล้วก็ทำการดาวน์โหลดมาใหม่นะคะ อันนี้เนี่ยจะขึ้นข้อความนี้ ก็คือให้เรา นำบัตรประชาชนนะคะ ไปยืนยันตัวตนที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยที่เป็นตู้ใหม่นะคะ สีเทาๆ หรือว่าจะไปยืนยันตัวตนกับเจ้าหน้าที่ที่ธนาคารเลยก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าทำเป็นนะคะทำเองได้เนี่ย ไปยืนยันที่ตู้ ATM ก็สะดวกมากๆเลยค่ะ แต่สำหรับอีกกรณีหนึ่งนะคะ ที่ใครพอสแกนใบหน้าเสร็จแล้วนะคะ มันขึ้นว่าขออภัยไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้ กรุณาลองใหม่อีกครั้ง ถ้าใครขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรายืนยันตัวตนผ่านแล้วล่ะ แต่ว่าเรายังไม่ได้อัปเดตแอปเป๋าตังนะคะ ซึ่งแอปเป๋าตังตอนนี้จะต้องอัปเดตให้เป็นเวอร์ชัน 11.3.0 นะคะ เราก็แค่ออกไปทำการอัปเดตแอปเป๋าตังก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็กดเข้าไปสแกนใบหน้าใหม่อีกครั้งนะคะ คราวนี้ก็จะได้รับข้อความแล้วล่ะว่า โครงการคนละครึ่งสามารถใช้ได้วันที่ 1 กรกฎาคม 64 นะคะ แค่นี้ก็จะถือว่าเราทำการยืนยันตัวตนผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็แค่รอวันที่ 1 กรกฎาคม แล้วก็เริ่มใช้ โครงการคนละครึ่งเฟส 3 ได้เลยค่ะสำหรับปัญหาที่สอบถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเกิดกับคนที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการของรัฐมาก่อนเลย คือเป็นคนใหม่ที่เพิ่งโหลดแอปเป๋าตังมาเลยนะคะ คนกลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วปัญหาที่เกิดขึ้น ก็คือเมื่อเราเข้าไปยืนยันตัวตน พอกดปุ่มยืนยันปุ๊บก็จะเจอปัญหาเลยคือไม่สามารถที่จะกรอกวันเดือนปีเกิดได้นะคะ ก็คือตอนที่เขาให้เราใส่พวกข้อมูลบัตรประชาชนนะคะ ปุ่มมันจะเป็นสีเทาๆ เราไม่สามารถที่จะกดเพื่อจะกรอกข้อมูลได้นะคะ ปัญหานี้ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดกับผู้ที่ใช้โทรศัพท์ระบบ Android นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ถึงเราจะไปทำที่ธนาคารก็จะยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้นะคะ ตอนนี้ธนาคารเขาก็เลยรอขอแก้ปัญหาของเขาเองนะคะ อันนี้เป็นที่ระบบของเขานะคะ ก็จะพบกับโทรศัพท์ที่เป็น Android ถ้าเกิดเป็น iOS ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องตกใจให้รอก่อน เพราะว่ายังมีเวลาอีกหลายวันนะคะ โครงการคนละครึ่งจะเริ่มใช้ได้วันที่ 1 กรกฎาคมนะคะ ก็เดี๋ยวรอก่อน เดี๋ยวธนาคารเขาก็แก้ไขให้นะคะ แล้วเราก็คงจะยืนยันตัวตนได้สำเร็จนะคะ ส่วนกรณีที่บางคนยืนยันตัวตนไม่ผ่านนะคะ มันขึ้นว่า อยู่ระหว่างการดำเนินการยืนยันตัวตนเพิ่มเติมนะคะสำหรับคนที่ขึ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนจะต้อง ไปทำการยืนยันตัวตนที่ธนาคารหรือที่ตู้ ATM เท่านั้นนะคะ ถ้าขึ้นว่าอยู่ระหว่างการดำเนินการยืนยันตัวตนเพิ่มเติมนะคะ ถ้าเรายืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยกับทางธนาคารหรือกับตู้ ATM แล้วนะคะ คราวนี้เราก็เข้ามากดยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังอีกครั้งนะคะ ทุกคนรอบนี้ก็จะขึ้นสำเร็จแล้วนะคะ ก็แค่รอ วันที่ 1 เท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าบางคนที่ไปยืนยันตัวตนมาแล้วนะคะ ทั้งที่ตู้ ATM หรือว่าไปที่ธนาคารแล้วนะคะ ก็ยังเป็นเหมือนเดิม อันนี้นะคะแนะนำให้เราลบแอปเป๋าตังไปก่อน แล้วก็ทำการติดตั้งมาใหม่นะคะ ส่วนบางคนที่กลัวว่าถ้าเราลบแอปเป๋าตังแล้วข้อมูลเดิมใน G Wallet จะหายไปนะคะ อันนี้บอกเลยว่าทุกอย่างที่อยู่ในแอปเป๋าตังเดิมนะคะ จะยังอยู่ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินในเราชนะที่บางคนยังใช้ไม่หมดเนาะหรือบางคนเติมเงิน เคยเติมเงินของเก่าของคนละครึ่งไว้นะคะ อันนี้เขาก็จะยังอยู่เหมือนเดิมไม่หายไปไหนนะคะ พอเราโหลดแอปกลับมาใหม่นะคะ เขาก็จะให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ แล้วเขาก็จะส่ง OTP กลับมาให้เรานะคะ เราก็แค่สแกนบัตรประชาชน สแกนใบหน้า รอบนี้ก็จะผ่านแล้วค่ะ แล้วก็จะสแกนง่ายกว่าเดิมไม่ต้องห่วงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาเกี่ยวกับการยืนยันตัวตนที่ยังไม่สามารถทำได้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาคำตอบมา ให้กับทุกๆคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ เพื่อพี่ๆน้องๆที่ยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนะคะ ก็จะได้ฟังคลิปนี้แล้วก็จะได้ทำการยืนยันตัวตนได้ผ่านทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ